สวัสดีค่ะ Hi วันนี้ก็ทำสไลม์ตัวใหม่นะคะ ซึ่งเอาสูตรมาจากไม่ใช่คิดเองนะ เอาสูตรมาจากพี่พิมพ์ หรือว่ารุ่นเดียวกันไม่รู้นะ น่าจะรุ่นพี่นะ แล้วก็จะเป็นสูตรที่เป็นฟูๆอ่ะ เราทำแล้วเราเจอปุ๊บเราทำเลย เราลองทำเลย เพราะเราซื้อผงหอมมาพอดี เราใช้แทนบอเล็ก เราบอแลกไปเลย แล้วมันก็ได้มา แต่ว่าเราใช้ผงหอมเยอะไปนิดนึงนะ เพราะว่าเราใช้กาวสองอันใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ เราก็เลยใช้เยอะนิดนึง ฟูมาก ที่มันยังเหลือผงฟูอีกนะ เราก็ใส่เยอะอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่สีไง ใส่ไม่ทัน เราจะเล่นอะไรให้ดู เดี๋ยวนะ นี่นะ จะยืดมาก คือชอบมากไม่สมกับ สมกับที่เสียของไป ยืดแผ่ได้บางมากนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ขากะกะ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะ ใช้น้อง <laughs> ที่จริงมันไม่ได้สีขาวแบบไอ้นั่นเลยนะ มันจะเป็นสีชมพู เพราะว่ามันเป็นผงหอมสีจันทร์มันก็เลยเป็นสีชมพูนะ นี่นะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย ฝากกดไลค์แล้วก็ ซับสไครบ์ด้วยนะคะ